สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลออกรถใหม่มั่นใจฟิล์มไฮคูล สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับสมกับการรอคอยแน่นอนครับกับใครหลายๆคนที่เป็นแฟนรถกระบะเพราะวันนี้นะครับ autolifethailand.tv นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาเจอกับโฉมหน้าตัวจริงของเจ้า Toyota REVO ที่เป็นรุ่นพิเศษแล้วในวันนี้อย่างที่ Autolife Thailand นะครับได้เคยเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า Toyota มีแผนที่จะเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ของเขารุ่นปรับปรุงพิเศษก็มีด้วยตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ Toyota จะมี Product ใหม่ๆออกสู่ตลาดมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันและเจ้า Toyota REVO ที่อยู่ด้านหน้าผมคือ GR Sport มาแล้วยกสูงแบบนี้นะครับเป็นการต่อยอดจากรุ่น Revo Rocco ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่สุดของเขา Rocco นั้นราคา 1,239,000 บาทตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่ทราบแต่ได้มีการปรับปรุงเสริมแต่งอะไรไปบ้างเรามาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะวันนี้โตโยต้าอยู่เฉยไม่ได้แล้วเพราะยอดขายกระบะเดือนที่แล้วโตโยต้าก็แพ้อีซูซุเช่นกันนะครับในเดือนก่อนหน้านั้นโตโยต้าชนะอีซูซุแต่ในเดือนที่แล้วโตโยต้าแพ้อีซูซุโตโยต้าอยู่เฉยไม่ได้ถ้าเขาอยากได้แชมป์ตลาดรถกระบะถ้าเขาอยากได้แชมป์ตลาดรถรวมการแข่งขันในตลาดนี้ต้องดุเดือดมากขึ้นและนี่คือหนึ่งในรถกระบะที่จะเปิดตัวในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ Toyota Hilux REVO GR Sport หน้าตาอย่างที่เรียนได้ทราบนำมาจากเจ้า Rocco ก่อนนะมาพัฒนาต่อยอดกระจังหน้าใหม่สีดำเต็มเลยนะครับมีสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้คลับคล้ายคลับคลาเหมือน Ford เหมือนกันนะ Ford เขาดู tough ขึ้นเจ้า Toyota GR Sport คันนี้ก็ดู tough มากขึ้นก่อนที่จะพาไปชมรอบคันครับต้องขอเกริ่นอย่างนี้ว่าในการพัฒนาเจ้า Toyota REVO GR Sport คันนี้นะครับ Toyota ใช้แนวคิดในการใช้ความเป็น GR หรือว่า Gazoo Racing แต่งพิเศษนะเขามีตัวยกสูงเขามีตัวเตี้ยด้วยในความเป็น GR Sport Toyota บอกแล้วครับว่ามีความเป็น DNA ของการแข่งขันเข้ามาเยอะเหลือเกินในวันนี้ GR Sport ใช้แนวคิดของ WRC หรือ World Rally Cross ในการพัฒนารถคันนี้และคนที่พัฒนารถคันนี้คือทีมไทยแลนด์ด้วยนะเป็นคนไทยที่พัฒนารถคันนี้ออกมาและเป็นครั้งแรกในเอเชียที่เปิดตัวที่ประเทศไทยรวมถึงจะต้องมีการส่งออกไปขายยังประเทศต่างๆทั่วโลกด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยและของ Toyota ประเทศไทยเครื่องยนต์นะครับขุมพลังของเขายังคงใช้ขุมพลังตัวเดิมคือดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตรเหมือนเดิม แต่ที่เด่นๆ คือหน้าตาช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่ภายในที่ดูสปอร์ตเหลือเกินนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นอย่างไร อย่างที่เรียนให้ทราบด้านหน้านะครับ มีกระจังหน้าแบบใหม่แล้ว มีแบรนด์โตโยต้าขึ้นมาเขียนแบบนี้คล้ายๆกับ Ford นะ แต่ Ford จะดู tough กว่าโตโยต้าจะดูโลโก้มันเล็กไปหน่อย มาพร้อมกับกล้องหน้ามาด้วย โดย Toyota REVO GR Sport ตัวนี้นะครับ กล้องมองรอบคันมีมาให้คุณนะ Adaptive Cruise Control ก็มีให้ แต่ยังคงเป็น Adaptive Cruise Control ตัวเดิม คือยังไม่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง น่าเสียดายครับ ถ้าเขาทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ย น่าสนใจมากๆ มีเตือนการชนด้านหน้ามาให้ มีเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามาให้ กระจังหน้านะครับก็เป็นแบบใหม่ด้วย มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟเฟยยังคงเหมือนเจ้า Rocco นะ เป็น bi-beam นะครับ เป็น bi-beam LED เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ ไม่ได้เปิดปิดไฟสูงนะ แต่เป็นปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ มีแบช GR อยู่ให้ด้วย มันดูดุขึ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของเจ้า GR Sport คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากหน้าตาแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมมีซุ้มล้อนี่มาให้ มีแบชสีดำมาให้ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของรถคันนี้คือช่วงล่าง ตัวนี้ได้มีการปรับช่วงล่างเซ็ตช่วงล่างใหม่ ไม่ใช่เป็นแบบ Rocco แล้ว แต่ไล่มาดูนี่ท่านผู้ชมครับ เราจะมาคุยกันในรายละเอียดของช่วงล่างนี้นะ ยางล้อมาเป็น Bridgestone Dueler ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวนี้เน้นนุ่ม firm ในเรื่องของการขับเร็วด้วยนะล้อขอบ 18 ดูลายล้อเนี่ยดำเงาแบบนี้โคตรสวยเป็น high terrain นะครับ ซีรีส์ยางนะ 265 60 R18 ขอบ 18 นี้มีคาลิปเปอร์สีแดงด้วยเป็นเบรกคาลิปเปอร์นี้ GR สัญลักษณ์ GR ชัดเจน ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะครับระบบการสั่นสะเทือนเนี่ยครับยังคงคล้ายๆเดิมแต่ปรับแต่งเพิ่ม monotube ขึ้นมาช็อคอัพที่เป็น monotube ขึ้นมาหลังก็เป็นช็อคอัพ monotube แต่เป็นแหนบอยู่ ถ้าเป็น Fortuner เท่าที่ผมทราบมาช่วงล่างหลังของ Fortuner จะเป็น 4 Link นะแล้วก็เป็น monotube feeling การขับ feeling ของช่วงล่างจะต้องแตกต่างกันแน่ๆ แต่มันมีการปรับจูนกันมา ในดีไซน์นะครับในการออกแบบของเจ้า GR Sport เนี่ยเขาบอกว่าต้องการให้รถคันนี้เนี่ยลุยได้นุ่มหนึบแน่น นี่คือสิ่งที่ทางวิศวกรของทาง Toyota เขาเซตขึ้นมา อยากจะสร้าง character ของรถคันนี้ขึ้นมาว่า เป็นรถที่หนึบมากขึ้น แน่นมากขึ้น เราต้องไปลองกันใน feeling แบบนั้นว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่นี่ด้านข้าง กระจกมองข้างสีดำไม่เห็นกล้องรอบคันมาด้วย ดีใจนะเนี่ย ให้มาสักทีไฟนะครับ ไฟเลี้ยวมานี่ มี blind spot ให้ด้วย มี RCTA ให้ด้วย เฮ้ยโตต้าให้มาแล้ว Badge GR นี่บันไดโหแต่บันไดแน่นดีว่ะ ไม่มี ไม่มีข้างบนนี้นะ ไม่มี rack หลังคาแม่กำลังจะคว้า rack หลังคาเอ้าไม่ให้ rack หลังคาเว้ยไม่มี rack หลังคามาให้นะครับเนี่ยแต่มันโหมัน แน่นมากหนึบมาก นะครับมีสติกเกอร์ตามสไตล์ GR อยู่แล้วมือจับนะครับสีเดียวกับตัวรถเป็นแบบ keyless อยู่แล้วในส่วนของกุญแจไล่มาที่ล้อหลังล้อหลังยังน่าเสียดายอยู่ครับท่านผู้ชมครับยังไม่ได้เป็นดิสเบรกเป็นแค่ดรัมเบรก นี่ Rocco 1,239,000นะดรัมเบรกเนี่ยแพงกว่า Rocco แน่ๆขึ้นมาเป็น1.3 ล้านเปล่า1.4 ล้านเปล่ายังไม่ทราบยังดรัมเบรกอยู่ เสียดายนะเสียดายเลเวลนี้ความเป็น GR Sport แล้วยังไงน่าจะต้องมีดิสเบรกแต่มีการพูดคุยนะครับเขาบอกว่าในอนาคตนะใน step ต่อไปทางโตโยต้าเห็นปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ายังติดปัญหาในหลายๆอย่างข้อจำกัดหลายๆอย่างทำให้ยังไม่สามารถใส่ดิสเบรกมาในเวอร์ชันนี้ได้แต่ในเวอร์ชันต่อๆไปเขาสัญญาว่าเขาจะมีดิสเบรกให้คุณเฮ้ยเสียดายว่านะมาหน้าโอ้โหมีคาลิปเปอร์สีแดงหลังแตกเลยมาเป็นดำ นี่มี โอ้โห มาแบบนี้นะครับมี sport bar สีดำเงามาให้ด้วยนะครับก็ดูสไตล์แบบนี้ก็ยังคงแบบดีไซน์แบบซิ่งซิ่งหน่อยไม่ได้เป็นการใช้งานแบบโหดๆแบบเจ้า FX4 Max หรือเจ้า Pro 4X อะไรแบบนั้นอันนี้ยังเน้นแบบสไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะดูดีดูดีนะครับนี่มีแบชตัวนี้มาให้ด้วยและด้านท้ายนะครับ LED Guide Light นะครับมีมาให้แต่ไฟถอยยังเป็นหลอดอยู่ นะครับเหมือนเนี่ยเลยอย่าง Ford เฟิร์ดไฟถอยก็ยังเป็นหลอดอยู่มันควรจะเป็น LED ทั้งระบบได้แล้วและด้านท้ายนะครับนี่เป็นเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็มี RCTA ให้นะระบบเตือนมุมอับสายตาเวลาเราถอยหลังมีมาให้นะครับเพราะทำงานร่วมกับเป็นชุดเดียวกับ Blind Spot อยู่แล้วดีนะครับรถใหญ่ขนาดนี้ควรจะมีระบบเทคโนโลยีแบบนี้มาให้นี่ไฟทับทิมอยู่นี่นะครับก็สวยดีกล้องมองหลังมาให้ ดี และแน่นอนครับถ้าพัฒนาจาก Rocco นี่เบาแรงแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่เขามาให้ด้วยนะตัวนี้เขามีมาให้ด้วยในเรื่องของแผ่นรองกระบะท้ายติดมาให้ด้วยสวยไหมผมก็ว่าสวยนะแต่ในความเป็น GR Sport ในมุมมองผมเนี่ยมันต้องลองขับว่า feeling ของรถเนี่ยจะต่างจาก Rocco มากน้อยแค่ไหน feeling ในเรื่องของความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรเพราะเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่แต่ความสปอร์ตของเขาเนี่ยอยู่ในรถครับเดี๋ยวไปดูครับว่าชุดแต่ง GR Sport ในเจ้า Hilux REVO GR Sport ตัวนี้เป็นอย่างไรมาครับ และนี่คือภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับของเจ้า Revo GR Sport คันนี้นะต้องปีนขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเพราะความสูงของเขาเนี่ยนะ217 มิลลิเมตรนะ ground clearance เนี่ยก็คือสูงเหมือนกับเจ้า Rocco นั่นแหละปีนขึ้นปีนขึ้นแต่เขามีกาบบันไดให้ก็โอเค สิ่งหนึ่งที่เรารู้คือดีไซน์ของเบาะเปลี่ยนแปลงไปหมดครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ อยู่กับนี่กำมะหยี่แบบนี้นะ แล้วก็เดินด้ายสีแดง แต่ด้ายสีแดงเนี่ยเดินเฉพาะเบาะหน้าว่ะ เบาะหลังลืมเดินมาเนี่ย เบาะหลังด้ายสีแดงหายไปไหนวะ ไม่เดินเว้ย เดินเฉพาะเบาะหน้า มีป่ะ เบาะหลังสีแดงมีขอบนี่นะครับ มีเฉพาะขอบนี้นะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะ ตามขอบตะเข็บนี่ไม่มี นี่ตรงนี้เป็นสีดำอยู่ สงสัยลืม สงสัยลืม เดินไม่ครบ เดินไม่ครบ อันนี้เดินไม่เก่ง เดินไม่ครบ เดินแค่ขอบขอบตรงนี้หายไปไหนวะเนี่ย เพราะเวลาเราเข้ามาเนี่ย เรานั่งตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันต้องแดงสิวะ มันต้องเป็นด้ายแดง เอาเดินไม่ครบ เดินเฉพาะข้างๆซะงั้นเว้ย ทีตรงนี้เดินเต็มเลยเนี่ย เดินด้านหน้าเนี่ยเดินเต็มเลยเว้ย เอามา ที่วางแก้วน้ำ2แก้ว ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่นั่งได้ใช้งานได้ เมื่อยไหม หลังชันนิดนึง แต่ก็ถือว่าธรรมดาของรถกระบะ4ประตูมีที่จับโหนขึ้นมา มีมือ เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นพับด้วยเว้ยท่านผู้ชม อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ในตัว Rocco ว่ามันทำเป็นแบบตายตัวแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตจำไม่ได้จริงๆ แต่นี่คือ GR Sport เฮ้ยจำไว้ เฮ้ย มันก็ดีนะ ก็ทำเป็นตายตัวแบบนี้ก็ดี ไม่ต้องจับก็แก๊กก็แก๊ก ไว้ทำเป็นสีดำนะ ไฟเก๋งยังเป็นหลอดอยู่ โอ้โห 1.2 ล้าน บางอย่างนะ เราก็อยากให้เขาทำเป็น LED ไป มี แอร์นะครับ ช่องแอร์หลังให้ดี ไม่มีที่เสียบ USB นะครับ แต่มีช่องเก็บของให้ ก็ไว้เก็บพวก power bank แล้วกันนะ เก็บ power bank ชาร์จเอา ไม่ต้องมีช่องเสียบ USB ก็ได้ อ่ะ อันนี้ผมเชียร์โตต้าก็นะ ไม่ต้องเสียบ USB เพราะเขามีช่องเก็บของให้ 2 อัน เอาไว้เก็บ power bank ของเราไป ขอบประตูเป็นอย่างไรข้างประตู เวลาเท้าแขนแล้วก็โอเค ตรงนี้เนี่ย body ของเขาเนี่ยเหมือนเดิมอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แต่ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะมี option อะไรที่แตกต่างขึ้นมาพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือตำแหน่งของผู้ขับนะครับ ของเจ้า GR Sport ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสวยนะ ถามว่าสวยไหมมันสวยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยผมชอบพวงมาลัยเนี่ยโลโก้พวงมาลัยตรงนี้ GR ตัวนี้มันสวยมากเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นแบบเงินแบบเงินด้านๆหน่อยเนี่ยสวยอะชอบว่ะพวงมาลัยนี่มี center แดงอย่างนี้ให้ด้วย อันนี้เหมือน Ford Raptor เลยเนี่ยเหมือน Ford Raptor เลยโอ้โหนี่ห้าวนะเนี่ยเครื่องเดิมนะใส่เหมือน Ford Raptor ตัวนี้มาเลยเบาะดูดิ เบาะมันเป็นกำมะหยี่อะกำมะหยี่กับหนังนะ เดินด้ายแดงเนี่ยเดินด้ายแดงเดินเต็มเลยด้ายแดงนี่ หัวหมอนมี GR ด้วยนะตัดกับสีแดงเนี่ยเดินด้ายสีแดงเยอะแยะไปหมดเลย แต่ลืมเดินข้างหลังไว้เดินไม่ครบ ข้างหลังเดินแต่ขอบไม่เข้าใจ ตรงกลางไม่เดินว่ะเบาะไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้าในตำแหน่งของผู้ขับ แต่ถ้าเป็นผู้โดยสารตอนหน้าเบาะยังเป็นแมนนวลอยู่นะลองขึ้นมานี่มีมือจับโหนขึ้นมา และตอนนี้นะครับเข้ามานั่งในผู้ขับแล้วนะ คือพอวัสดุอุปกรณ์มันดูดีขึ้นนะครับ ต้องยอมรับว่าดีขึ้นเนี่ยอย่างตัวเงินตัวนี้มันจะเป็นแบบ smoke อ่ะเป็นแบบควันบุหรี่หน่อยเขาเรียก smoke silver นะครับตัวนี้โอ้สวยมากนะ สวยเลยล่ะนะครับ แต่หน้าจอทุกอย่างตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะแพลตฟอร์มทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ตกแต่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ตัวนี้เป็น hard นะครับแต่ทำให้ดูเหมือนเป็น soft นะ <laughs> กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ1,239,000ตัวเดิมยังพับอยู่เลย นี่ทะลุ1.25 ล้านแน่ๆ ไม่ใส่ออโต้มาวะ นะครับ น่าเสียดายนะพวงมาลัยเป็น multifunction แต่งพิเศษมีสัญลักษณ์ GR อยู่ตรงนี้ Paddle Shift อยู่ตรงนี้เยี่ยมมากนะครับ ชอบดูดีไซน์แล้วมันดูดีนะ ดูน่าขับดีเวลาขึ้นมาแล้วมันดูน่าขับดี โอ้โห สี่ทิศทางตามเดิมสี่ทิศทางโอเคมาก เยี่ยม คือหน้าจอทุกอย่างเหมือนเดิม มาตรวัดทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ด้านซ้ายเป็นมาตรวัดในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ด้านขวาเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ เกเกอร์ต่างๆเหมือนเดิม ตรงกลางเป็นจอ TFT แสดงข้อมูลของรถ แต่ที่ผมสตาร์ทผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นในเรื่องของกล้องมองรอบคันว่าชัดหรือเปล่าว่าเป็นอย่างไรนะ เราอยากกล้องเขายังเป็นแค่มิติธรรมดาอยู่นะครับ แค่มองก็คือมองเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร แต่มี guidance มาให้ความชัดกลางๆ ไม่ได้โดดเด่น น่าเสียดายไปเดี๋ยวเราดับเครื่องกันเดี๋ยวเขาด่า มันอยู่ในห้องด้วยไง ดูไปแล้วกล้องมองรอบคันมีให้แต่ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้คมชัดมากมายนัก ทุกอย่างยังคงเดิมแหละนะ มีโหมด Eco มีโหมด Power ให้วางของเล็กน้อย วางแก้วน้ำ2แก้ว ที่ผมชอบคือนี่ที่เสียบช่องนี่ Power Outlet 2 ช่อง มี USB 1 ช่องนี้ก็สามารถจะเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงได้อยู่แล้ว Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้ ที่กล่องนี้เป็นกล่องเอาไว้วางของก็ได้ เอาไว้เก็บน้ำก็ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นช่องแอร์ปล่อยออกมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota เขาอยู่แล้ว นี่ที่เก็บของตรงนี้นะ นั่งสบายว่ะ เฮ้ย แต่มันนั่งสบายนะ แต่นี่ยังเป็น manual อยู่เลยว่ะ เฮ้ย โหเบรกมือยังเป็น manual อยู่เลยอะทำทุกอย่างมาเยอะแยะเลยนะ นี่ตรงนี้ วางแขนดีนุ่มดี นะครับ อันนี้ก็ที่เก็บของนะ แล้วก็ช่องเสียบที่ชอบคือนี่มันมีปลั๊กไฟ โตต้าให้ปลั๊กไฟเสียบไฟ 220 มาด้วยเนี่ยทำงานได้เนี่ยชอบนะครับคอมพิวเตอร์ได้เลยปลั๊กไฟความแรงของไฟนะครับ ปล่อยไฟ 100 วัตต์เลย โอเคมาก ผ่านนี่ก็คือระบบขับเคลื่อนนะ H2 H4 L4 สบายอยู่แล้ว นี่คือภายในของเขานะป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคันที่อยู่ด้านหน้านั่นคือ Toyota Hilux REVO GR Sport ที่เป็นรุ่นตัวเตี้ยครับ ไปชมครับ และเราจะไปชมเจ้า GR Sport อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตัวเตี้ยแล้ว ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งความหวังของ Toyota Motor ประเทศไทยเหมือนกันนะ ที่จะนำเจ้ารถคันนี้เนี่ยมาบุกตลาดกลุ่ม คนซิ่งคนซ่าในบ้านเรา เครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ดีเซลเทอร์โบนะครับ 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร เช่นเดียวกัน แต่ออปชั่นแตกต่างกันหน้าตาดีไซน์แตกต่างกันระหว่างเจ้ายกสูง และเจ้าตัวเตี้ยคันนี้อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ซ่าซ่าแสบแสบบ้าง กระจังหน้าในแบบนี้นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ตัวอักษรโตโยต้านะ แต่เป็นแบชของโตโยต้าไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีกล้องมองรอบคันนะ ตัวนี้ไม่ได้มีกล้องมองรอบคัน กล้องมองรอบคันจะใส่อยู่ในเจ้า GR Sport รุ่นยกสูง และใส่เพิ่มเติมใน Toyota Revo Rocco โฉมปัจจุบันด้วยนะ นี่คือที่เขาใส่เพิ่มขึ้นมา จะมีทั้งกล้องมองรอบคัน Blind Spot RCTA หรือเตือนวัตถุมุมอับสายตาเวลาเราถอยหลังนั่นใส่มาให้ในเจ้า Rocco แล้ว ไม่ใช่ใส่เฉพาะแค่ GR Sport ยกสูงอย่างเดียว แต่ Rocco ก็มีให้แล้วในเวอร์ชั่นวันนี้อ๋อบอกแล้วโตต้ามาเต็มมาจริง นั่นนี่คือ GR Sport ในรุ่นตัวเตี้ย เอา Toyota Revo ในรุ่นปกติ ในรุ่น Low Floor ปกติมาโหลดลง ออปชันที่ได้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะ แต่ไฟหน้าเป็น LED เป็น bi-beam อยู่แล้วนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้เนี่ยแต่เนี่ยดีไซน์พวกเนี้ย มันก็ได้อยู่นะ มันก็ดูแน่นดู tough ดีเหมือนกันนะ ดูซ่าดีเหมือนกันกับตัว GR ตัวนี้นะครับ โอ้โหใส่เครื่องตัวนี้มาอยากลองเหมือนกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า feeling รถจะเป็นอย่างไร มาดูที่ยาง เพราะตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ยาง Turanza เลยนะ Bridgestone Turanza เลยโห มาห้าวห้าวใช้ได้เลยอะนะครับ ดูดิ รอยลายล้อแม็กก็สวย มีคาลิปเปอร์สีแดงมาอีกแล้วนะครับ เป็นดิสหน้าอยู่แล้ว เออสวยนะ ตัวนี้มาดีว่ะ ออกมาในสไตล์ของซิ่งซ่า นุ่มหนึบมาแบบนี้นะ คือในความเป็น GR ความเป็น GR Sport ของ Toyota นะครับเขาก็บอกแล้วเขาพัฒนารถมาเนี่ยให้ใช้งานได้จริง ๆ หนึบแน่นอนต้องไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ตของ Toyota ต้องหนึบ แต่ไม่ใช่หนึบและเด้งแล้วแข็งกระด้างไม่ใช่ แต่ต้องหนึบและนุ่มนวลระดับหนึ่งโหดูนี่ดูไซส์ยาง ไซส์ยางไม่เหมือนกันนะ ไซส์ยางนี่แตกต่างจากเจ้ายกสูงแน่นอน เพราะตัวนี้ 215 55 R17 ขอบ 17 เจ้าตัวนู้นขอบ 18 และซีรีส์ยางต่างกันด้วยนะ เตี้ยตักเลย เตี้ยกว่ารุ่นปกติ 23 มิลลิเมตรที่เตี้ยลงมานะ เอาวะ สวยนี่เว้ย สวยในสไตล์ของเขานะ นี่กระจกมองข้างมาเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งดีไซน์นี้มีแบช GR มีสเกิร์ตข้างนะ มีสติกเกอร์ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น keyless ยังใช้รีโมทธรรมดาอยู่เพราะนี่มีรูกุญแจไขอยู่ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่าเอารุ่นธรรมดามาปรับเตี้ย เครื่องยนต์ 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร เหลือเฟือ หลังยังแน่นอนครับ ในความเป็นโตโยต้าถ้าคุณซิ่งคุณซ่าคุณต้องมีฝีมือหน่อยนะ เพราะเขายังให้ดรัมเบรกมาอยู่เบรกสถานหน่อยนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ นิดนึงดิสเบรกยังไม่มายังมาไม่ถึงนะครับ ดูไฟท้ายมา LED guide light มาอยู่แล้ว สวย แต่นี่ก็ยังเป็นหลอดปกติอยู่นะครับ GR Sport เฮ้ยตัวนี้สวยเว้ย GR Sport ตรงนี้แบชนี้ Hilux REVO ตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวนี้ด้านท้ายนี่เหมือนกัน อ๋อ ในเมื่อคุณอยากซิ่งคุณต้องแข็งแรง หนักปากเลยไม่มี ระบบช่วยยกฝาท้ายนะครับถ้อยเสียเป็นอย่างไรถ้อยเสียเป็นยังไม่ได้เป็นท่อคู่นะครับ เป็นท่อเดี่ยวแต่มี นี่ กันชนหลังแบบนี้มา สวยดี เสาอากาศเป็นแบบ shark fin หรือครีบฉลามนะ ดีเลย ดูไฮเทคดี ดูสวยงามดี เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรเพราะภายนอกเนี่ยดูภาพรวมแล้วมันสวยดีนะ วัยรุ่นสร้างตัวดี และตัวนี้เนี่ยไม่ส่งออกนะครับ ถ้าเป็น GR Sport ตัวยกสูงตัวนั้นส่งออกตัวนี้ไม่ส่งออกอ๋อช่วงล่างลืมพูดไปได้อย่างไร ช่วงล่างได้มีการปรับปรุงนะครับท่านผู้ชมครับได้มีการปรับปรุงโหลดเตี้ยลงมา ช่วงล่างเดิมเป็นช่วงล่างของ Z Edition นี่แหละ แต่โหลดเตี้ยลงมา และมีการปรับจูนให้ดีมากขึ้น ให้แน่นมากขึ้น ว่า Z Edition ขับดีแล้วนะ ตัวนี้ปรับจูนให้แน่นกว่าหนึบกว่า ปรับจูนพวงมาลัยด้วย เหมือนกับเจ้า GR Sport ก็มีการปรับจูนพวงมาลัยด้วย อัตราทดพวงมาลัยใหม่ให้มีความแม่นยำมากขึ้น ให้มีความสัมพันธ์สมดุลกับช่วงล่าง อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมา แต่เราต้องไปลองขับในวันนี้นะครับอ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนะ ก็คล้ายๆกับเจ้า GR Sport แหละ แต่ไม่หรูหราเท่า ตัวนี้เป็นเบาะชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นเบาะ2ชิ้น ถ้าเป็น GR Sport ยกสูง เบาะเป็น 2 ชิ้นนี่เป็นเบาะแบบเหมือนมีคนนั่งอยู่หน้าเราคนหนึ่งเนี่ยนะมาเป็นทรงหัวทรงไหล่มาเลย ไม่มีที่เก็บของเลยนะ ตัวเนี้ย low cost นิดๆ แต่เดินได้หมดนะ ได้เดินไม่ครบด้วยเว้ย ตัวนี้ดำเว้ยไม่เดินด้ายแดงให้ครบวะเนี่ยนี่นะโอ้โหนี่มานะเบาะนะครับเบาะก็เป็นเบาะแบบ PVC สังเคราะห์นะ แล้วก็เป็นกำมะหยี่นะครับแต่ทรงเบาะไม่เหมือนกับเจ้า GR Sport ยกสูง ไม่มีแอร์หลังนะครับ ก็ถามว่าโอเคหรือเปล่า ผมเฉยๆนะกับภายในเขาอะก็พอได้อยู่แหละ เพราะว่าหัวใจมันอยู่ที่ช่วงล่าง หัวใจอยู่ที่feeling การขับ เพราะพวงมาลัยนี่อะเดี๋ยวกล้องเข้าด้านหน้าเลยผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ และเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเบาะหน้าเลยนะ ไม่อยากจะย้ายกันเยอะแยะนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมาย แต่ ดีไซน์เห็นไหมหัวเบาะแต่ตรงนี้มันนิ่มนะ ตัวนี้มันเป็นกำมะหยี่ หัวเบาะเป็น GR หัวเบาะเป็น GR ตรงนี้ก็สีดำ คือเขาพยายามจะทำให้รถคันนี้เนี่ยหรูหรามากขึ้น สปอร์ตมากขึ้นก็โอเคนะนี่พวงมาลัยเฮ้ย เป็น paddle shift ด้วยอ่ะอ๋อเฮ้ย ไม่ขี้เหร่เว้ยพวงมาลัยเป็น paddle shift ให้ด้วย เออเว้ยเฮ้ยเกียร์นะครับ อันนี้เหมือนกันอยู่แล้วนะ เกียร์ 6 speed Eco Power แต่พวงมาลัยเป็น paddle shift ให้ ไม่ได้มีโหมดรักษาความปลอดภัยอะไรมาให้คุณมากมายนะ Blind Spot ไม่ได้มีให้ RCTA ไม่ได้มีให้ตัวนี้เน้นซิ่งๆ เลยวัยรุ่นสร้างตัว มีแป้นนะครับ แป้นเหยียบเป็นแบบสปอร์ตนะ เป็นสีเงินเงาแวบๆอยู่ เบาะนั่งใช้ได้แต่ไม่สบายเท่า GR Sport ตัวยกสูง เอานี่รุ่นวัยรุ่นสร้างตัวเลยตัวนี้ ขายในประเทศไทยอย่างเดียว ตัวนี้ไม่มีส่งออก เขาบอกว่าตลาดซิ่งซ่าที่เอารถกระบะธรรมดาเนี่ยมาโหลดเตี้ยเนี่ยมีไทยที่เดียว เอาก็เจาะตลาดนี้นะ ขายดีแน่นอนตัวนี้ อยู่ที่ราคาแล้วล่ะว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายอีกตัวหนึงครับ ยังมี Revo Z Edition ตัวชุดแต่ง Racer โคตรสวยเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ครับคือเจ้าตัว Revo Z Edition ที่เป็นชุดแต่งนะเต็มไปด้วยชุดแต่งอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โห มาใช้ได้เลยนะ นี่คือชุดแต่ง Racer นะครับ กระจังหน้าใส่มีนี่มาด้วย มีโครเมียมมาแบบนี้กระจังหน้าตามสไตล์อยู่แล้วนะ มีกันชนด้านหน้าแต่งมาให้พิเศษ ชุดแต่งตัวนี้รวมๆแล้วประมาณ 50,000 กว่าบาท ไฟหน้าเหมือนเดิม Daytime Running เหมือนเดิมนะ Bi-LED เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้เหมือนเดิม โอ้มาดูล้อดิ นี่ท่านผู้ชมดูล้อ โอ้แต่งมาเต็มดีเว้ย โอ้โหล้อสวยนะครับ แต่ไม่รู้วิ่งเป็นไงนะ ไม่เคย นี่ตัวชุดแต่ง Racer นะครับ ชัดเจน ภายในนะครับท่านผู้ชมครับ ดูภายในของเจ้า Z Edition เนี่ย ถ้าไม่ได้แต่งเป็น GR Sport แล้วเนี่ย ภายในจะเป็นแบบนี้นะ ไม่มี Paddle Shift ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ที่เราเคยพาท่านผู้ชมไปขับแล้ว แต่ว่าไม่ได้ชุดแต่งแบบนี้ เดิมๆมาเดิมๆมาแบบนี้ข้างในเบาะมันยังเป็นผ้าแบบนี้อยู่นะครับ ไม่โอเคว่ะ ใช้ได้เลย Z Edition แบบนี้ นี่เป็นสีเงินเห็นนะ ตัวนี้เป็นสีเงิน ตัวนี้เป็น Light Guide เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์ไฮเทคอะไรเลยนะ เตือนกันชนด้านหน้าไม่มี blind spot ไม่มีฝีมือล้วนๆ Z Edition เนี่ย นะครับ หนักเหมือนเดิมนะ โอ้ว่ากันไป และนี่คือ Z Edition ที่พาดูแบบคร่าวๆครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า Toyota REVO GR Sport นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับการพาชมรอบคันนะของ Toyota REVO GR Sport นะครับในความเป็นยกสูงและตัวเตี้ยของเขา Toyota ต้องบุกตลาดนี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพราะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเดือนที่แล้ว Toyota ก็พ่ายแพ้อีซูซุในเรื่องของยอดขายประจำเดือนไปเหมือนกัน Toyota ก็ต้องขยับตัวเองให้เยอะมากขึ้น และนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ทาง Toyota คาดหวังว่าจะมากระตุ้นตลาดแน่ๆ เพราะไม่ได้มีแค่ชุดแต่ง GR Sport ได้มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่าง มีการเพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัย และไม่ได้แค่ในตัว GR Sport นะ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตัว Rocco เขาก็เพิ่มกล้องมองรอบคันให้ เขาก็เพิ่ม Blind Spot ให้ เขาก็เพิ่ม RCTA ให้ เหมือนกัน ตัวนี้ออกมาเจาะกลุ่มคนที่ต้องการที่จะลุยขับเร็วทั้ง on-road และ off-road ขับหนึบขึ้นตามสไตล์ที่เขาบอก หนักแน่นมากขึ้นพวงมาลัยมีการปรับเซตจูนให้แม่นยำมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ทางโตโยต้าบอกเรามา แต่เราไม่ทราบว่าตัวจริงเสียงจริง เมื่อลองขับเขาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร ไม่นานเกินรอครับ ในเดือนหน้า autolifethailand.tv นะครับจะพาเจ้า Revo GR Sport ทั้งรุ่นยกสูง และรุ่นตัวเตี้ยนะครับใน autolifethailand.tv ผมพาท่านผู้ชมไปลองขับแน่ๆครับ และในวันนั้นเราจะบอกได้ว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร เหมือนอย่างที่ทางโตโยต้าเขาคาดหวังไว้หรือเปล่า เขาจะสามารถแข่งขันกับตลาดรถกระบะที่ดุเดือดมากๆ ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะตลาดนี้เขาจะแพงที่สุดอยู่แล้วนะ ถ้าเพิ่มไปเพราะว่า Rocco ก็ 1.239 ล้านบาทแล้วนะ ตัวนี้ขึ้นมาราคาก็ต้องมีการขยับปรับเพิ่มขึ้นแน่ๆ แต่ในวันนี้ที่เราทำคลิปเรายังไม่ทราบว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งตัวยกสูงและตัวเตี้ยในความเป็น GR Sport ราคาและ feeling ของรถช่วงล่างจะตอบทุกอย่างเองว่าเขาจะอยู่ในตลาดนี้ในจุดไหนแข่งขันได้มากน้อยแค่ไหนไม่นานเกินรอได้รับทราบกันแน่ๆครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Toyota GR Sport ทั้งรุ่นยกสูงและรุ่นเตี้ยแบบนี้ที่ Toyota ออกแบบดีไซน์มาในแบบนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาได้เลยครับ และเรามาแสดงความคิดเห็นร่วมกันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับคลิปหน้าไปชม Toyota Fortuner GR Sport กันครับ และมีรุ่น Modellista ด้วย ดูซิว่าออปชันที่เขาเปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้าง ติดตามชมในคลิปหน้าได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ